ครับขนลุกมากเลยทีเดียวนะครับไม้ขันหมากจบไปนะครับจากคณะวิทยาการจัดการนะครับ ขอความร่วมมือนะครับเชิญด้าน ตรงกลางเวทีนิดนึงนะครับผมคิดว่าที่ไม้ขันหมากนะครับเพราะว่าเจ้าสาวไม่สวยฝั่งโน้นสวยกว่าเจ้าบ่าวเลยจึงเลือกฝั่งโน้นนะครับ เจ้าสาวไม่สวยนะครับไม่ใช่ล้อกันเล่นนะครับนี่นะครับก็คือทีมจากคณะวิทยาการจัดการนะครับน้องแบมครับ ก็ถือว่าทำไปได้ดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับคณะวิทยาการจัดการนะครับขนกันมาอย่างหลากหลายและก็มากมายเลยทีเดียวสำหรับทีมงานจากคณะวิทยาการจัดการแม่นะครับดูก็เหมือนแม่จริงๆเลยนะครับสมจริงมากเลยนะครับเจ้าสาวก็สวยเป็นเจ้าสาวนะครับแต่คนที่อกหักก็ ไม่สวยแล้วนะครับไม่สวยแล้วก็ถือโดนถูกทิ้งไปนะครับเอาละครับขอเสียงปรบมือกับคณะวิทยาการจัดการอีกสักครั้งครับขอบคุณมากเลยครับ
ได้พูดไม่ดี หรือล้อเล่นในการใดๆทั้งหลาย ที่ทำให้คุณแม่พุ่มพวงต้องหนักใจ ขอให้คุณแม่พุ่มพวง จงให้อภัยพวกลูกด้วย
ปูดำให้ใจเย็นๆให้ใจให้ใจ
ทุบ
ใจเย็นๆใจเย็น ใจเย็นๆให้ใจเย็น
เอาทุบมาทุบมา เก็บทุบมา ต้องทุบ
ไม่มีที่ปักไหนอ่ะ
อย่าไปปัก เราไปปักเรา
ปักในตรงนั้นในกระถาง
ไม่ใช่
ไม่ใช่เอามา
ปักใต้ต้นไม้
เอามา
เอาเนี่ย
ใจเย็นๆให้ใจลึก
นี่ใช่
ขนลุกมากเลยตอนนี้นี่ดูอะ
พี่หนึ่ง
ไม่ปูดำมันตั้งแต่นู่นเลยตั้งแต่ ให้ใจ ให้ใจลึกๆ ให้ยัง
มันเกิดอะไรขึ้น
ไม่มีมันก้มติ๊กแล้ว ปล่อยเลยกันนะปล่อยปล่อย ไม่ ปล่อย ปล่อย ปล่อย
กดทางหน่อยนะครับ
ครบแล้วยัง ไม่ครบที่ ไปเป็นน้ำใหม่
ไอ้ปาน ปานมายัง ปาน ฮันนี่ฮันนี่ฮันนี่ ฮันนี่อยู่ไหน ครบแล้ว ไอ้เฟิร์นนะ
เรียกเฮโล
เก
เราไปลบลวดแล้วทำไมอะตอน
ไม่ แกมาบอกขอบคุณแกมาบอกว่าดีมากดีมาก
แกบอกแล้วไม่ใช่เหรอ
แกบอกว่าดีมาก
ไปแกไปจุดธูปไหว้แก ไปจุดธูปไหว้แกตอนนี้เลย
ไปฝนตกไป
ที่มัน นั่นน่ะ เสียงเขาโห่ได้ฟัง วังเวง